อันนี้เขาก็เอิ้นว่ามีขันในตัวพี่น้อง มีสี่สิบเอ็ดลำผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรมาได้เด้อค่ะเด้อโทรมาโทรมาหายายรัตมัดหมี่นี่แหละสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาแนะนำลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็เอิ้นว่า มีขันในตัวพี่น้อง มีสี่สิบเอ็ดลำพี่น้อง เฮาสิเอาจักลำก็ได้คือกันแหละพี่น้องแล้วแต่เฮามักคือเก่าล่ะอันนี้คันที่เขาเอิ้นว่ามีขันในตัวนี่เฮาก็มัดเป็นขันเป็นขันนี่พี่น้อง เฮาก็ขันไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาสิขันจักอันเฮาก็ได้แล้วเฮาก็มัด อันนี้ขันหม้องนี้เฮาสิ เฮาอยากมัดลายใดก็ได้คือกันพี่น้องแล้วแต่ตามใจเฮาคือกัน อันนี้เฮาก็คือกัน เฮาขันแล้วเฮาก็เฮ็ดมัดอันนี้ใส่หม้องกลางกลางมัน ก็มัดใส่ หม้องนี้ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดปอน้อยไว้ยายรัตมัดหมี่ก็ว่าสิไปย้อมสีแดงพี่น้องบัดย้อมสีแดงแล้วยายรัตก็สิโอบเอาหม้องนี้ล่ะพี่น้องสิโอบนี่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  โอบนี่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 ล่ะพี่น้อง ว่าอยากโอบก็ได้บ่อยากโอบก็ได้พี่น้องอืมก็สิมาโอบนี่ล่ะนำหม้องนี้พี่น้อง สีแดงหม้องนี้แหน่นี่ล่ะพี่น้องอันนี้สีแดงสีเหลืองแกมกันแน่ล่ะหม้องนี้ นี่ก็เป็นสีดำนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว มื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่มาให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะโปรดติดตามตอนต่อไปนำแหน่เด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจอยากได้หมี่สีใดลายใดก็สั่งมาได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อสนใจก็ติดต่อมาได้ ศูนย์หกห้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสองเจ็ดยายรัตมัดหมี่ได้คือเก่าล่ะพี่น้องโทรมาโลดเด้อผู้ใดอยากได้สนใจแบบใดก็ได้ ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้อง หรือว่าอยากได้ลายหมี่ก็ได้อยากได้หรือว่าอยากได้เป็นผ้าถุงก็ได้คือเก่าสั่งมาโลดอยากได้สีใดลายใดก็ได้ สั่งมาสั่งมา นี่เขาก็เอิ้นว่า มีขันในตัวพี่น้องเราบ่ได้ไปเอาหลอดอื่นมาขันยาก เราก็ขันในตัวเป็นตำไปเรื่อยๆขันไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเรามัด เรามัดคานี่เราก็ตำไปเรื่อยๆแล้วมันก็ออกมาเป็นหมี่ขันในตัวพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็หาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่า เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ มีขันในตัวพี่น้อง สี่สิบเอ็ดลำ